อ่ะเฟิร์นพาแจ็คลงบันไดไปถ่ายภาพข้างล่างหน่อยอะไรทำไมทำหน้าอย่างนั้นเออก็ มันก็สู้ความพยายามเราไม่ได้หรอ
จะไหน
ฮะไป
โอ้ล่าสุด
ล่าสุดเป็นยังไง สาวลาวคออ่อน ใช่ไหม
ก็ฝนตกอยู่ว่า ยังไม่นั่งอยู่นี่ ยังไม่นั่งอยู่ ยังตกอยู่นี่
ลงทางไหนนะ
ข้างหน้านู่น ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งภาพสลักนูนต่ำนะครับ ใน ครั้งอดีตนะครับเป็นภาพสลัก ทางตรงหน้าผานะครับ เดี๋ยวไปรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 โมงกว่าแล้วครับแต่ยังมีความ หนาของหมอกอยู่นะครับ แต่ยังบ่ทันเห็น พื้นที่โดยรอบประมาณ เท่าใดนะครับ ยัง ทัศนียภาพด้านหน้าก็ยัง บดบังไปด้วยหมอกอยู่นะครับตอนนี้ นี่เป็นพระพุ่มนะครับ เราไป รับชม ภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับ ทางก็ค่อนข้างที่สีน่ากลัวนิดนึงนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับผมสิลงนะครับ
ไป เดี๋ยวฟาร์มจะพาลงไปข้างล่าง เจ็บนะครับ
โอ้
น้องเจ๊ก
ไปดิล่ะ
ให้กูเอาลงไปก่อน
ดูขาครับขาเป็นยังไงนะขา
แต่ก็ มันยังไม่เห็นด้านล่างนะมันก็ไม่นี่ตรงนี้เลยนี่
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังครับในการเดินลง
โอ้ยหายใจบุทั่วท้องเท่าบาทนี่
ไปดูภาพ โอ้ดูน้องเขายังไปได้เลยนู่น
เอออันนั้นน้อง
อันนี้แล้วนะ
พี่
พี่
โอ้โห
นะ
แต่
ใช่ไปไปไป แต่ไม่ถึง
ด้านล่างก็เป็นหน้าผานะครับปกติผมบ่เคยมานะครับบ่ย่านความสูงครับพี่น้อง
แต่วันนี้มารับลมรับหมอกครับ
โอ้
ดูครับยูทูบเบอร์มือหนึ่งของเรา
มือเหลืองหมดละ
ไม่ถึงมือหนึ่งจับราว
มือหนึ่งครับ
มือหนึ่งจับกล้อง
นี่ฮะ แต่ก็
มาแล้วครับ
เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าเพิ่นไปสลักได้จะได้ครับบริเวณหน้าผานะครับ
ยูทูบเบอร์
โอ้
โอ้
หน้าฝนก็
ค่อยๆลง
ยังระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นมันลื่นนะครับ
แล้วหมวกก็ไม่ได้เอามา
มานะครับ ตอนนี้สติเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ
สติอยู่มีอยู่เยอะเลยสติแต่ความกล้ามันหายไป
อยู่ไหน
มองไม่เห็น โอ้ยเห็นอยู่ ต้นไม้
โอ้
ต้นไม้
โห
หมอ
ดูหมอก
ด้านล่างก็เป็น
อันนี้ใช่ไหมนี่สี
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอมั้งภาพแกะสลัก นูนตาม
ด้านล่างเป็น
ก็บรรพบุรุษเราอาศัยอยู่ในนี่นะครับแต่ก่อนครับ
โอ้ย เดี๋ยวไปดูกันครับ
ผานะครับ ก็งงมากเลยว่าทำไมเขาถึงมาแกะสลัก
ครับและด้านหน้าก็เป็นจุดที่เป็นจุดอันซีนแห่งหนึ่งนะครับที่
บนผาอย่างนี้ ปีนมาได้ยังไงอยากรู้มากเลย
นักท่องเที่ยวนะครับนิยมมา ถ่ายรูปนะครับเพื่อ
เอานึกว่าเห็นไหมก็
ไปอันนี้นะครับ
บรรยากาศคือดูครับข้างล่างครับ หมอกครับสุดยอดนะครับผม ตอนนี้ชามก็มาอยู่ที่ภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับอยู่ที่เขาพระวิหารนะครับซึ่งตอนนี้ก็ นะครับ
ไป ย่านความสูงนะครับอย่าหันหลังกลับไปแนมนะครับ ไปด้านบนเลย ไปแล้วพายเบิ้งสตูปคู่กันครับผม โอ้ย